โอ้โหแหลกโคแหลกโอ้แหลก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 อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ Roblox เวสอา ที่เราจะเล่นเออ หนึ่งวี หลังจากที่ผมเล่นเออรอดอไม่จำกัดหมด ไม่ได้ เล่นเอง โหมดนี้ที่ถนัดที่สุดของผมก็แล้วกัน นี้ใครๆก็ถนัดกัน เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย เงี้ย เอา ไปจบ อืม เราอยู่กับเราจะสู้กับคน เอ้าเนี่ยวะแล้วมันเลือกด่านนั้นทำไมเอ้าไม่ถนัดด่านนี้ จะบ้าตาย มา ไปมาแข่งเล่นหน่อย มาเกมเริ่มแล้ว โอ้ไม่โกด คือนี่เดี๋ยวเจอนี้ ไปเดี๋ยวเจอกัน ไม่หยุด ไปเย่ การต่อสู้เราต้องเสีย รู้จังฮะ อีบอ เฮ้ยยิงเปิดเหรอ เออ ฮัลโหลกาย โดนไปโดนไปเต็ม เออ มา ฉันประสบการณ์แล้วแกผมผมแล้วหลังจากที่ไม่ได้เล่นมา ห้าเดือน เฮ้ย ไม่ก็ มาเลยมาเลยมาเลย อ้าวไปไหนแล้ว ไม่มีไง เกินจริง เราจะอ่อนคอให้โดยการเล่นลูกสอง ปืนที่โคตรไม่ถนัด ยิงไกลก็ไม่ได้ นี่หรอ โอ้ ยโอ้ยโอ้ย จริงด้วย แต่ลูกซองมันเดิมนี่แหละ เราไม่รู้จะมาเล่นปืนไป ลูกซองตอนเล่นแล้วแรกก็ ที่สูง เป็นเพื่อน เฮ้ยหัว มาเร็วหนูคุยได้พันดี โดน โดนไม่โดน ไม่โดน มีตะกัวอยู่ โอ้โห ไปไหนเร็ว ไปไหนเร็ว ดูนี่ไง ไม่โดน เฮ้ยเป็นไง ต่อสู้กับคน เชื่อเปิด ออก เราจะมาเล่นโหมดฝึกซ้อม จบ คือ จบไม่เล่นโหมด อืม เปิดมาเร็ว ดูนี่ฝีมือเท่าเดิมเปล่าการเล่นไทยนะ เทฝีมือกากกว่าเดิม ใช้ต้องใช้เลื่อยปะ อืม อืม นี่ทำไมมันกดยากกว่า บังค่ะ อืม ไม่เอา อืมความเร็วก็ แต่กดยากมากเวลากดใช้เลื่อย มันต้องมีตลอด คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับบาย